สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะทุกคนนะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า strict hotel guard นะทุกคนนะ ก็เป็น map ที่แบบว่า อ่า เหมือนเราไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งเนาะ แล้วจะมีรปภสุดโรคจิตคนหนึ่งทุกคน อ่า เขาไม่ชอบให้เราอะลุกออกมาทำอะไรตอนกลางคืนหลังหกทุ่มทุกคนฮะ อ่า ถ้าถ้าเจอเราเนี่ย เขาจะฆ่าเรานะทุกคนนะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ใครเอ่ย เสียงอะไรอ่ะ อ้าว คุณรปภมาฮะ
สวัสดี ฉันคือรปภ ก่อนที่คุณจะพักนั้น คุณต้องเก็บขยะก่อน เข้าใจไหม <laughs>
ให้หยิบถุงขยะนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละฮะ ผมไม่เข้าใจนะ คือ อ่า เราเป็นคนพักเนี่ย เราต้อง อ่า เก็บขยะด้วยหรืออ่ะโหดแปลกๆฮะมาครับ เราก็เก็บขยะเนาะอ่ะฉันไม่เข้าใจแกเลยนะ ว่าฉันมาพักที่นี่แล้วทำไมต้องให้ฉันเก็บขยะด้วยอ้ายใช่หน้าที่ฉันปะเนี่ยเฮ้ยวิ่งได้เลยฮะอ๋อ
เอาละ คุณทำได้ดีมากเลย ฉันอยากจะบอกว่า ฉันไม่อยากให้คุณออกจากห้องหลังหกทุ่ม ถ้าคุณไม่อยากโดนฆ่า แล้วห้องของคุณนั้นคือห้องหมายเลขสี่จำไว้ด้วย <laughs>
โอเคครับคุณยามฮะ ไหนเอ่ย นี่นะโอเคครับ
เอาละนี่คือห้องของคุณนะ คุณต้องอยู่ในห้องและไปที่เตียง ถ้าคุณไม่อยากโดนฆ่า <laughs>
กวดวิชาฮะ ก็จะเป็นการ อ่า ให้ปิดโทรศัพท์นะ เวลาโทรศัพท์ดังฮะ ก็นี่คือหกทุ่มครับ เวลาอันที่สองนะ ก็เราสามารถดูเวลาได้ว่า เราควรจะอยู่รอดถึงเช้าได้หรือไม่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ อันที่สามคือ ยามหลับฮะ เราไปดูที่ไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คืออาหารนะ อันที่สี่อาหารฮะ แล้วก็อันที่ห้าก็เตียงฮะ โอเคฮะ โอเคครับ วัตถุประสงค์ก็คือนะ อย่าให้ถูกจับครับ เอาชีวิตรอด อ่ะ อย่าทำเสียงดังฮะ แล้วก็หยดหยดอาหารเนาะ ครับ นี่ โทรศัพท์มาก็ต้องปิดนะทุกคนนะ ฮะ เดี๋ยวนะปึ๊บปั๊บ โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย ฉันมีความคาดหวังว่าฉันจะมีความอะไรนะประสบการณ์ที่ดีสำหรับโรงแรมแห่งนี้นะนี่ ไม่หรอกมั้ง ตัว พี คืออะไรตัว พี ตัว พี คืออ๋อ คือให้เราซื้อไปนะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารกันนะทุกคนนะ อ่าฮะ ไหนอาหารอาหารอยู่นี่ไงอาหารเย้ เอ้ยวิ่งวิ่ง อะไรอ่ะ มันให้วิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ลุกได้ปะ ฮะ เดี๋ยวนะ มันหิวอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้สิกินก่อนเลยฮะจังหวะนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ มันมีเสียงเพลงมาก่อนปะเวลามันจะมาน่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เพลงน่ารักเกิน เฮ้ย ปิดโทรศัพท์อ่ะ เสียงอะไรวะเสียงเพลงอะ เสียงเพลงอ่ะคุณยามไป อ่ะ เฮ้ย หลอดอาหารก็ ลดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ เติมพลังแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเราเราต้อง เราต้อง ท้าทายบ่อยๆสิถึงจะมันใช่ไหม เฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยเชี่ยมาบ่อยเกิน เฮ้ย มาบ่อยเกินฮะ นี่ขนาดเรายังไม่หิวเยอะนะเราต้องออกไปแล้วเมื่อกี้ เพื่อความอะไรนะ เพื่อความท้าทายไง <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งฮะเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ เฮ้ยโทรศัพท์มา ปิดไว้ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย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 เหี้ย เราจะไปดูคอม อ๋อหัวเราะด้วยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรแตกอะ เฮ้ย ตอนนี้ ต้องไปหาอะไรกินแล้วล่ะ อาหารใกล้จะเหลือครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนฮะ ไปละ กินสองครั้งได้ปะ ตุนไว้ วิ่งวิ่งวิ่งฮะวิ่งฮะอ่ะโอเคฮะอุ้ย โอ้ย easy easy อ่ะ easy ฮะ นี่โทรศัพท์มา นอนรับเลยแหละ นี่นอนปิดเลยเฮ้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 ย เตียงสั่นทุกคน เฮ้ยรอบนี้หนักแฮะ หนักฮะ รอบนี้ถือว่า วิ่งรุนแรงมากฮะ เหมือนว่า มันนะทุกคนฮะ จะใกล้เรามาเรื่อยๆทุกคนฮะ อุ้ย อ้าวแล้วไง ตีสองแล้วนะ เวลามันช่างนานเหลือเกินทุกคนโอ้ย แต่ว่าเรายังไม่เห็นตัวเขานะทุกคนนะ มาได้เสียงอ่ะแต่ก็น่ากลัวนะเออ อ่ะ
ฉันก็เฝ้ามองแกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ขนาดมาแต่เสียงยังน่ากลัวทุกคนนะ
อย่าออกไปไหนนะ <laughs>
อุ้ย แล้วถ้ามาเป็นตัวนี่จะจะเป็นยังไงฮะอยากรู้เหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาละเอาละฮะ ใช่ปะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เสียงโทรศัพท์ใครเอ้ย อ่ะ ปิดเครื่องแล้วอ่ะแล้วเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร มันคือเสียงโทรศัพท์อ่าของยามปะ เขาอยู่ตอนนี้ปะ เฮ้ย แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน แกอยู่ไหน ฉันหิวฉันหิว ตอนนี้ผมหิวมากทุกคนฮะ ไม่หิวมากสิก็ ก็หิวฮะ หลอดอาหารเหลือครึ่งหนึ่งฮะเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย เฮียเฮียเฮีย เฮ้ย ไม่ ไม่ไม่เห็นตัวทุกคนแต่ว่าน่ากลัวฮะ เป็นการที่แบบว่าอ่า เป็นเกมที่แบบว่าเล่นกับความรู้สึกคนน่ะได้ดีมากเลยทุกคนฮะ ไปกินอาหารกันไว้ก่อนเนาะอ่ะ น่ากลัวว่ะ เป็นอารมณ์แบบว่า เอาความรู้สึกเราทุกคนฮะเข้าไปอยู่ในเกมนะเราก็สามารถกลัวได้ทุกคน ไม่เชี่ยนี่ไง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  นี่ไง ปัญหาคือ มันอยู่ไหนอ่ะให้เราวิ่งอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ <laughs> ยิง ไม่เห็นตัวเอ้ยยังน่ากลัวคิดดูอ่ะ อือ มาละมาละเฮ้ยเชี่ยได้ไง
อยากกินตับเด็กจังเลย <laughs>
เฮ้ย เจอตัวแล้วทุกคนเจอตัวแล้วฮะ โอ้โห เต็มเต็มฮะ แล้วเสียงอะไรอะ เสียงอะไร แต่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 เสียงอะไร วิผมเจอตัวเขาแล้วทุกคนเจอตัวเขาแล้วอ่ะเออตื่นเต้นอ่ะลิ้นพันกันเลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วฮะ หนีออกไปหาอะไรกินดีกว่าไม่เฮ้ยโทรศัพท์ตกใจหมดเลย เอ้ย เออ ใครชอบโทรมาเนี่ย อย่านะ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  มีไปมีไหมมีไหมไม่มีนะ นี่ก็ตีห้านะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มาปะ เฮ้ย อ่ะ ต้องไปกินอาหารกันไว้ก่อนนะทุกคนนะ อ่ะ ไม่อยากเสี่ยงฮะ เฮ้ย บอกให้วิ่งก็วิ่งนะไม่ดื้อนะเราไม่ดื้อนะ อ่ะ โอเคฮะ เอาโทรศัพท์มา โอเค จะเช้าแล้วจะเช้าเราจะรอดแล้วเราจะรอดแล้ว เฮ้ยเสียงใครมาเฮ้ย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 
ใครยังไม่นอน
อะไรฮะ
ฉันจะ
ผมนอนหลับอยู่ฮะ
กินตับมัน
อะไรฮะโอ้โห ทำไมต้องมาทำอย่างนี้กับฉันด้วยเนี่ยเสียงอะไรวะอุ้ยเช้าแล้วฮะ เย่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  เย่เช้าแล้ว รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ฮ่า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 